ไปถ่ายกันบางทีเขาไม่ใส่กันนะ ชิมหรือยังล่ะ มันจะเสร็จแล้วได้มะเขือในพอได้แค่แค่นั้นพอนะ
เหรอ
เออ ช้อนชิมดิช้อนเนี่ยไหนช้อนเนี่ยกุ้งไปไหน เนี่ยอย่างนี้กุ้งไปไหน ตอนนี้มันออกเค็มออกหวานยัง ไม่หวานอ่ะ
จาง จางแล้วก็เผ็ดปะต้อ
น้ำตาล
ว้าวปะต้อ
เค็มเป็ดอ่ะ
ทั้งเผ็ดทั้งจืด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ไปไหนเลยน้ำตาลน่ะ
แกเอาไว้ไหน
ก็ยังว่า
มะเขือพวงน้อยก็เลยใส่มะเขือนั้นนำ ไม่เค็มด้วย จางจางไม่หวานด้วยเผ็ดเผ็ดปะต้อ
หมดเลยอ่ะ
เอ้ยไหนปะต้อว่าไม่ร้อนร้อนหน้าแล้วน่ะ
อะไร
พริกอันนั้นนะปะต้อว่าไม่ร้อนร้อนหน้าแล้ว ใส่น้ำปลาไหมเติมน้ำปลาไหม
ไปไหนอ่ะจะมาให้ มั่นใจนะว่าไม่เค็ม
วู้ปะต้อลองชิมดูไม่เชื่อหนู จืดย่างจืดเลย
ไหนวะ ช้อนเนี่ย
ตอนนี้แหละตอนนี้เออ ตอนลองซิมเบิร์กหมดเชื่อหนู จืดย่างคักปากหนูนะ
หวานนะหวานนะ
เออ
โอ้ ไว้ปรุงข้างนอก
แล้วก็ปิดเลยนะ เหรอ
ใส่นี่ไง ใส่พริกใส่
อ๋อ
อ่ะเอาพริก
บ่เคยแกงพะแนงเด้อ
เอาพริกไป เอาพริกไปก่อนอ่ะ
เคยเฮ็ดแต่แบบปลาแดกปลาร้า เคยทำแต่แกงปลาปลาแดก พวกกะทินี่ยังบ่เคยเฮ็ดเด้อ หากะเฮ็ดมื้อนี้ล่ะลองเบิ่ง
อ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อดินใส่เลย
โรยเลยโรยโรยทั่วเลย แล้วก็ปิดไฟ โรยให้ทั่วแล้วก็ปิดไฟ
หอมบ่ ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วโอ้ยหอมเลยเห็นบ่ล่ะ หอมย่างคัก
แล้วก็อย่าอย่าคนยุบนะคนแตะแตะมันลงเฉยๆเออคนแตะแตะนั่นแหละเออ
แล้วก็ปิดได้เลยนะ
แล้วก็ปิดเลย
เสร็จแล้วกินได้ พะแนงหมู ทำกินเองจ้า
เรื่องเรื่องที่ที่ทำน้ำเยอะเพราะอะไรเพราะไอ้กินกับไอ้นม ไอ้
ขนมจีน
นมจีน
<laughs> ทำพะแนงกินขนมจีน
ไม่งั้นถ้า แต่เองไม่กินขนมจีนเนี่ยเอาน้ำน้อยก็ได้แต่เปลืองน่าดูนะ
เออ ทำพะแนงกินขนมจีนจ้า
นั่นแหละเอาไว้อย่างนั้นนะพอจบ
เสร็จแล้ว